นี่ครับคือ เจดีย์ วัดเขาดินนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ ช่องอีสานเที่ยวนัวนะครับผม วันนี้เราอยู่ที่วัดเขาดิน ตำบลสระแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นี่เรามาเยี่ยมชม เจดีย์ เก่าแก่โบราณสถานเก่าแก่อีก ที่หนึ่งนะครับ ที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัย อยุธยา ราว พุทธศักราช พุทธศตวรรษที่สิบเก้า ยี่สิบ ไม่ใช่พุทธศักราชพุทธศตวรรษ จะพาไปเดินชมครับนี่ครับ นี่คือเจดีย์ ที่เป็นเนินดิน เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมด้านบนกันนะครับ นี่คือเนินดินที่สร้างขึ้นมาเองจากฝีมือธรรมชาติเอ้ยฝีมือมนุษย์ ฝีมือมนุษย์ที่เป็นคน ขุดขึ้นมา ประมาณนี้แหละครับ คลิปนี้จะเป็นทั้ง สองภาษาเลยนะครับ ให้เข้าใจกันทั้ง อีสานทั้งไทยก็ว่ากันไปครับ นี่ครับพาขึ้นมาเดินชม ก็จะผุพังไปตามกาลเวลานะครับ ตอนนี้ก็เรา ก็อยู่ด้านบน เจดีย์นะครับ โดยรอบๆก็จะเป็นต้นไม้ มีพระอุโบสถอยู่ด้านนู้นนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นฐานอะไรก็ไม่รู้นะครับ คาดว่า ตรงนี้จะเป็นน่าจะเป็นเสาคาดว่าสมัยก่อน น่าจะมีเสาแล้วก็มีหลังคาครอบไว้ แต่ตอนนี้ก็จะผุพังไปตามกาลเวลานะครับ พาเดินชมรอบๆนะครับ เก่าแก่มากครับ ทรง ฐานสี่เหลี่ยมข้างบน ทรงระฆังนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของวัดเขาดินครับ วัดภูเขาดิน เป็นภูเขา ลูกหนึ่งเล็กๆที่ สร้างขึ้นมาเองโดยฝีมือมนุษย์ครับ ตามประวัติ โดยรอบก็จะเป็นต้นไม้ ลมเย็นดีครับภายในวัด วันนี้จะถ่ายได้แค่นี้นะครับ ส่วนด้านนอกก็จะเป็นที่ของสงฆ์ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ วันนี้ก็จะเป็นพญานาคสระพญานาคครับ สระน้ำมีพญานาคล้อมรอบ โอ้ต้นบักขามครับพี่น้อง เก่าแก่แห่งไงแห่ง ขามพันปี ล้อมรอบไปด้วยต้นสะเดานะครับ ศตวรรษที่สิบเก้า ยี่สิบ สร้างขึ้น อืม เก่าแก่มากครับพี่น้อง นี่ ก็จะเป็นเนินดินจังสิละ เดินชมรอบๆนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านล่างอีกฐานหนึ่งครับว่า เป็นอะไร ตอนนี้ลงไปข้างล่างก่อน เดี๋ยวพาไปชมประวัติ นี่นะครับประวัติของเขา เป็นภูเขาจำลอง อุ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นซากอิฐ เก่าแก่ เอียงไปตามกาลเวลานะครับ เป็นเนินดินธรรมชาติ ที่สร้างขึ้นโดยฝีมือมนุษย์ ธรรมชาติหรือว่าฝีมือมนุษย์กันเนี่ย เออเข้าใจ ไม่เข้าใจ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกฐาน ไม่รู้เป็นฐานอะไร อันนี้เป็นร่องรอยของ นี่ พระพุทธรูปนะครับ เศียรรูปโดนตัดหายไปแล้วเหลือแต่ฐานเป็นก้อนหิน อนุญาตขึ้นนะครับ นี่พี่น้อง กว้างด้วยครับ จากเนินดินจากข้างล่าง อืมจากพระอุโบสถ พื้นที่วัดกว้างครับ กว้างมากนะ ลมลมเย็นดีครับ เป็นโบราณสถานเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งครับ นี่ครับตอนนี้เป็นฐาน ด้านล่างน่าจะ กับบ่แน่ใจครับตามประวัติเขาบ่ได้เขียนไว้ นี่ครับ ชมมุมกว้างๆของเจดีย์ ก็เป็นเนินดิน ที่ขุดขึ้นมา คันออกภาษาบ้านอีสานบ้านเฮาก็เป็นโพนนะครับ <laughs> ถมถมถมกันขึ้นมาแล้วก็มาสร้างเจดีย์กัน อืม มากลางคืนนี่ก็มีเสียวสันหลังนิดนึงแล้วครับ ต้นไม้มันน่ากลัวครับ มีผูกผ้าเหลืองใส่ต้นไม้ด้วย หยอดสะเดางามๆพี่น้อง หอยง่วงด้วยเนาะ <laughs> นี่ครับคือ สุดไป หรือว่าสุดหรือว่ามันจะเป็นแบบนี้ก็บ่แน่ใจนะครับเพราะว่า มันจะ เอียง มันจะเอียงขึ้นไปอีกนิดนึงครับ อืมก็ผุพังไป ตามกาลเวลาของเขาแล้วครับ ชมบริเวณรอบๆวัด เสียงนกเสียงการ้องจุบจับจุบจับเป็นธรรมชาติดีครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้ครับพี่น้อง เพื่อสิไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆแล้วว่าสิไปไสต่อ ก็รอชมครับ โอ้เมื่อกี้เดี๋ยวซอง นี่ครับสวยงามมาก นี่ครับคือ เจดีย์ วัดเขาดินนะครับ